Episode 9 ทางสามแพร่ง เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี อย่าเดินผ่านยามดึก อย่าทัก อย่าหยุด และอย่าหันกลับไป ที่หมู่บ้านบ้านต้นส้าน จังหวัดลำพูน มีทางสามแพร่งสายหนึ่ง ที่คนในหมู่บ้านต่างหลีกเลี่ยงจะผ่านยามค่ำคืน ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยว แต่เพราะมันมีคนยืนอยู่ตรงนั้น ใครที่หยุด ใครที่ทัก หรือแม้แต่เพียงหันกลับไป จะได้ยินเสียงกระซิบตามมาทุกคืน และในไม่กี่วันก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทางสามแพร่งนี้เคยเป็นที่เผาศพในสมัยโบราณ ชาวบ้านเล่าว่าเคยเกิดเหตุการณ์รถชนเด็กหญิงคนหนึ่ง จนร่างกระเด็นไปตกตรงกลางสามแพร่งพอดี แม้มีการทำบุญอุทิศให้นับครั้งไม่ถ้วน แต่วิญญาณของเธอกลับไม่ไปไหน เด็กหญิงคนนั้นชื่อดาว อายุแค่ 9 ขวบ ชอบใส่เสื้อแดง ผมยาวถึงเอว วันเกิดเหตุ เธอไปซื้อขนมแล้วไม่เคยกลับบ้านอีกเลย